แอดมินเฮ้ย
ไม่เกิดข้างโดม
โดม เอาเข้าโดมเลยเหรอ โอเคโอเค ยังไม่เกิด ยังไม่เข้าเลย เฮ้ยมีคนรูดซิป มีคนรูดซิปมีคนรูดซิปอยู่ข้างใน
มีคนอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในอยู่ข้างใน
ชั้นบน
อยู่ข้างล่างข้างล่าง หน้าต่างนั้นน่ะเห็นปะ เคลี้ยงเลยเคลี้ยงเลย
ไอ้เหี้ยปาระเบิดไม่เข้า
มึงอ้อมมึงอ้อมอ้อมไปตรงนั้นได้ไหม
อ้อมขวา
กูจะปาระเบิดกูจะปาระเบิด
เฮ้ยเสียงมันวิ่งอยู่ข้างใน แต่กูยังไม่เห็นมันว่ะ
มันอยู่โซน
เหมือนจะอยู่ข้างบนเปล่าวะ
มันอยู่โซนขวาของกูมันอยู่ขวาของกู อยู่ในห้องขวา
กูดูให้กูดูให้
เห็นปะ
ไม่เห็นว่ะ
กูเข้าตึกนะ เห็นไหม
รีบเข้าเลยข้างหลังกำลังมา มึงอยู่ไหนมึงอยู่ไหน
มันอยู่ข้างบนเอ้ยกูอยู่นี่ตรงกูมันขึ้นบนมันขึ้นบน มึงยิงยัง กูอยู่ในตึกอยู่ชั้นล่าง
ยัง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 
ชั้นล่างกู ชั้นล่างกู
กูแอบดูด่านฟ้าอยู่
มันอยู่ข้างบนมันอยู่ข้างบน
กูต้อง กูต้องถอยระยะอีกหน่อยว่ะ
มันอยู่ข้างบน
ใครวิ่ง
กูอยู่ข้างในกูอยู่ข้างในกูอยู่ข้างในชั้นสองไอ้ชั้นแรก มันอยู่ข้างสอง ข้างล่างไม่มีใครมีกูคนเดียว
มึงวิ่งอยู่ใช่ปะล่ะ
ใช่ หมดระเบิดแล้วไอ้สัส
มันลงมาชั้นสองแล้ว มันลงชั้นสองแล้วมันโดนยิงไปสองนัด มันวิ่งเข้าชั้นสองไปแล้ว มีระเบิดอีกป่ะปาขึ้นไหม
ไม่ได้ไม่ได้ ไอ้กูอยู่ชั้นสองนะกูอยู่ชั้นสองกูชั้นสองขึ้นขึ้นชาร์จเลยขึ้นชาร์จ
กูขึ้นไปช่วย กูขึ้นไปช่วย มึงอยู่ไหน
กูอยู่ชั้นบนสุดมึงอยู่ยิงชั้นสองได้หมด ยิงชั้นสอง
สุนหมดไอ้เหี้ยสองตัวไอ้เหี้ยกูนึกว่าตัวเดียว โอ้เออกูตาย
ตายหนึ่ง
มีสองตัวไอ้เหี้ยกระสุนทั้งหมด
ใครมีสองตัว แต่เอ้ย
โอ้กูเข้าใจว่ามีตัวเดียว ตอนแรกปาระเบิดไม่เข้าปาระเบิดเข้าก็จบไปแล้วไอ้เหี้ย
ใช่เลย
กะระเบิดผิด โอ้กระสุนเสือกหมดด้วยไอ้เหี้ยอะไรเนี่ย ลืมรีบไปหน่อยนึกว่ามีตัวเดียวไง
กูก็เลยกูมีตัวเดียวกูกูเห็นสองตัวแต่กูบอกไม่ทันกูกำลังโลกอยู่ กูเห็นกูได้ยินเสียงฮิวแล้วก็กูหันขึ้นมาเจอตัวนึงที่มึงอยู่
โอ้กูน่ารอข้างนอกนี่ไม่น่าเข้าชาร์จเลยนึกว่ามีตัวเดียวกูเลยเข้าไปช่วยไง
ตึก ไม่ชาร์จถูกแล้วเว้ยถ้ามึงไม่ชาร์จอ่ะมันมันไม่มันจังหวะมันดีแล้วเว้ยไอตัวนั้นมันกำลังผ่าตัดเลย
กูดันกระสุนหมดกูน่าวิ่งขึ้นไปเติมมือเฮียกู โง่เองสัตว์วิ่งโยกไปโยกมา
อ๋อกระสุนมันหมดแล้วมึงขึ้นมาเติมเลยเหรอ
ไม่กูยิงไปครึ่งแม็กแล้วแล้วกูวิ่งขึ้นไปเติมปุ๊บกูยิงมันปุ๊บกระสุนหมดกูแทนที่จะวิ่งลงมากูวิ่งวนอยู่ในห้องนั้นน่ะ
อ๋อ
โง่เองเฮีย
จังหวะโลกจังหวะโลกไอ้เหี้ย
อืม
แล้วมึงตายนี่เลย
ก็กูบอกแล้วกระสุนกูหมดกูวิ่งวนปุ๊บกูมาเจออีกตัวหนึ่งคือกูโยกหลบเสากับอีกตัวเฮียนั่นอยู่ที่กูยิงอ่ะกูนึกว่ามีตัวเดียวไง
เอาเลย
เออมันก็เปลี่ยนแม็กกูก็เปลี่ยนแม็กอยู่ กูหันไปหันมาอ้าวเจออีกตัวหนึ่งกูไม่รู้ว่ามีสองตัวถ้ามีสองรู้ว่ามีสองตัวกูจะไม่ขึ้นไปแบบนั้นหรอก
อืม อยู่ได้ อืม
กระสุนก่อน ไอ้กระสุน F ไอ้กระสุนพีไม่มีขายแล้วเหรอวะ
อืมสองเล่ม หนึ่งห้า โอเค
เนี่ยสาติดระเบิดไปพอได้ใช้แต่ใช้ไม่ตรงจุดหมดเป็ด
อันนี้ไม่ใช่ความตั้งใจ
โยนไปโยนโยนไปเสร็จแล้วเสือกติดไอ้นั่นอ่ะซีกลวดเล็กๆอ่ะ
อืม
เล็งเล็งดีแล้วนะเว้ย แต่ว่าเราใช้น้อยเราเลยกะระยะไม่ค่อยถูก
เขา
เนี่ยถ้ากี้โยนเข้าไปชั้นสองนะจบ แหมพอทีจะจะได้ใช้เสือกมีมาลูกเดียวตอนนี้สองลูกไม่ได้ใช้
ไม่เป็นไร
มึงพูดผิดมึงอ่ะขึ้นชั้นสามไปแล้ว
เออใช่ดาดฟ้ากูบอกดาดฟ้า
มึงอ่ะบอกอยู่ชั้นสองมึงบอกอยู่ชั้นสองกูก็เลยแบบไม่มั่นใจว่าตรงไหน
ไม่ ไม่ตอนนั้นคือชั้นสองจริงตอนนั้นคือชั้นสองจริงๆแล้วกูก็ค่อยขึ้นดาดฟ้า
เออกูก็กูก็ ยับยั้งชั่งใจแวบนึงไง
กูขึ้นดาดฟ้าทีหลัง นี่ปืนอะไรเนี่ย เอ เค เจ็ด สี่ เอ็ม
เฟซเรายิง scav ทำไมเราเจอคนตลอด
ก็เราเข้าเร็วขนาดนี้ มันก็ไม่แปลก
มันมีคนเกิดมันมีคนเกิดที่นั่นเลย เอ้ยเกิดว่าไม่มีดิเราเกิดใกล้สุดแล้วนะเว้ย อ๋อมันมีคนใกล้กว่าเราหน่อยนึง หรือเปล่าวะ
พี เอส
เฮ้ยมันเหมือนเราใกล้สุดแล้วนะเว้ยเอ็ม ทำไมมันมีคนไปถึงก่อนเราได้วะ
กูไม่รู้ แต่ว่าเรา ไม่ใช่กรุ๊ปแรก แน่นอนแล้วไง
เออแปลกที่ไหน
เอาเป็นว่าเสื้อที่เอาเสื้อไปไม่ได้แต่ซื้อปืนกูถือออกมาได้
ไม่เอาอ่ะกูเอาแต่ปืนอ่ะมึงเอาปืนไปโยนตรงไหนก็ได้หรือจะ
โอ้ กูกู
เติมแกะกระสุนออกดิ เอาแม็กมาเลยก็ได้มีก็สองแม็กเอง
กูมีเวลาโดชิวๆตอนนี้ถ้ามึงไม่มีใครมาเตือน
เออ
อ๋ออย่าให้มีใครมาเสือกก็พอ
ตรงผ่าทูไลท์เฮาส์คือมันเลยระเบิดมาแล้วเว้ยมันคือซ้ายสุด จากจากไอ้บ่อน้ำอ่ะจากเมืองบ่อน้ำขึ้นมาทางซ้ายมือสุด
ว่าเนี่ย สแวมเก็บให้หน่อย
ใช่ ถ้ามึงเดินไปแล้วเจอระเบิดปักๆอยู่แสดงว่ายังไม่ถึงมึงก็ต้องไปซ้ายเรื่อย
โอเคเจออะไรเนี่ย โอ้โหไอสัตว์แล้วเป็นหลิกเกาะเหรอเนี่ยกูถามจริง นี่เจอหลิกเกาะว่ะ
ๆอะไร
ไอสัตว์หลิกเกาะห้าด้วย แล้ว
เปลี่ยนดิรออะไรอ่ะ
เปลี่ยนไม่ได้กูใส่สี่เอ้ยกูใส่ห้ามาเหมือนกัน
มันช่างมัน
เฮ้ยแล้วเดี๋ยวนะ
ทิ้งไปเก็บแผ่นเพจมาดิเก็บได้ป่ะแผ่นเพจอะถอดเพจมันออกมาเลย
ได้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 เอาได้เอาได้เอาได้ เอาได้ละเอาได้ละกูรู้วิธีการละ
เอาของใส่ในผลิกมันแล้วใส่กระเป๋า
อ่ะถอดได้ละโอเค เดี๋ยวนะ เดี๋ยวเราดู เดี๋ยวนะ ได้เฉย ได้เฉย
มึงละมึงไม่ต้องไม่ต้องแปลกใจแล้วทำไมเลเวลมึงกับกูต่างกันไอ้เหี้ยมึงรอดตลอดกูตายตลอด ถ้ากระสุนไม่หมดนะมึง
มึงลืมเปลี่ยนแค่นั้นเองใช่ปะล่ะ
ใช่รีบไงพอเห็นมึงขึ้นแล้วกูเลยขึ้นตาม ไม่น่าเลย
ขึ้นไปโดนไม่มีกระสุนเนี่ยนะไอ้สัส
ลืมตัวไงไล่ลืมไปว่ายิงไอ้เหี้ยนั่นไล่อยู่
อ๋อมึงยิงมึงยิงขอบด้านด้านวิ่งเลาะบ้านอยู่
ใช่ยิงไอ้ตัวจากชั้นสามวิ่งลงมาไงจากดาดฟ้าวิ่งลงมากูยิงมันปึ้ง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 
อ๋อมันอยู่ดาดฟ้าด้วยเหรอวะ
แล้วกูก็เห็นอะไร ใช่มันวิ่งขึ้นมาดาดฟ้าตัวนึง
อ๋อเหรอ
แล้วมันก็วิ่งลงมา แล้วมึงค่อยวิ่งเข้าไป
อ๋อ ไอ้เหี้ยยูเซกกับแบร์ เซน
บ่ายแล้วมาแล้ว
ทัวเรียโอเค
เลยส่งของ
เชิญ